สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Xiaomi Pad 6 นะครับ
ก็วันนี้จะมาเล่น ROV ให้ดูนะ นี่ผมก็ไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ จะใช้สายตัวนี้เนี่ยต่อเข้าคอมนะครับ อัดผ่านในคอมแทนนะ บนหน้าจอเนี่ยจะมีโชว์อุณหภูมิแล้วก็ เอ พี เอส ให้ดูนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ซึ่งซึ่งอุณหภูมิที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ จะร้อนกว่าอุณหภูมิที่ใช้ตัววัดอุณหภูมิวัดนะครับ มาผมเข้าเกมเลย ROV ซึ่งการทดสอบนะครับ เราจะ test map ห้าห้า แล้วก็ สิบ สิบ นะครับ แล้วก็อาจจะมีพวก hook wall บ้างนะครับปะปนกันไปนะ ขั้นแรกนะครับผมมาดู setting กันก่อนนะครับ setting เนี่ยสามารถดันสุดได้ทุกอันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Snapdragon Series แปด นะครับ ดันสุดแบบสบายๆนะครับ การตั้งค่าสนามรบนะครับ ผมเปิดทุกอันนะครับ แล้วก็ เอ พี เอส เนี่ยเปิดได้ที่สูงนะครับ ยังเปิดสูงมากยังไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็จะวางเล่นกับเจ้าตัว cover case แบบนี้นะครับ หรือว่าก็อาจจะเอาออกมาถือเล่นเองนะ แต่ผมชอบวางไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่หนักดีนะ เนี่ยวางเล่นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็จะถนัดน้อยกว่าแบบที่เราถือเอานะครับ คาเรนดากอน ซีซั่นนี้ยังไม่ได้เล่น carry เลยนะครับ เอาเป็นตัวอะไรดี เอลสุแล้วกันนะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอเค ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ
มันยังไม่ถูกทำลาย แค่เพียงถูกทิ้งให้ร้าง
เอาไว้ตรงกลางแล้วกันนะ เพื่อนๆสามารถดู เอ พี เอส ได้สองที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเกมแล้วก็ตรงตัวจับ เอ พี เอส นะครับ เจอแวนเหรอ
ช่วยด้วย
เอา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ตายปะ ทุกคนว่าตายไหม อืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ไม่ตายนะ
Nice assist.
First blood!
เฮ้ย มันอยู่นี่แล้ว ตายนะ ตายปะ ทุกคนว่าตายไหม นี่ไง
You have defeated an enemy!
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
Ultimate!
นี่ครับ ภาพก็สวยนะครับ ดูเดินผ่านต้นไม้ก็ขยับแบบนี้เลยนะ ไม่โดน ว้า มาแล้ว
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ผมไม่ได้เล่นเอลสูนานแล้วนะ แต่ก่อนก็ชอบเล่นอยู่นะครับตอนนี้ไปเล่นพวก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไฟเตอร์กับ assassin ซะส่วนใหญ่นะ อ้าว อยู่นี่ ไม่อยากยิงสุ่มๆ กลัวไม่โดน
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
เนี่ย อ้าว ยิงไม่โดน นี่ ป่าเรามาแล้ว เราก็สู้ได้นะครับ เพราะว่าป่าตัวนี้เนี่ยเก่งมากนะครับ ผมลองเล่นดูแล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันติแบบแรงมากๆนะครับ แล้วก็ skill ทั่วๆไปก็แรงนะ ตายปะ ปึ๊บ อุ้ย โดนแต่ไม่ตาย นะครับ เอ พี เอส ก็นิ่งๆนะครับ
ข้าจะปกป้องบ้าน
ของจริงจะต้องไปวัดกันที่ สิบ สิบ นะ ถ้า สิบ สิบ ลื่นก็คือลื่นทุกโหมดนะครับ เล่นได้ทุกโหมดนะ ถ้า สิบ สิบ ลื่น
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
โอ้โห โอ้โห
Legendary!
ดูดิ ป่า Legendary แล้วอะ นี่ อะไร
Legendary!
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค ผมกลับบ้านก่อนนะ ดูดิ ผมมีนี่ด้วย ท่าแบกลง
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิในจอนะครับ ขึ้นเป็น สี่สิบห้าจุดห้า องศานะครับ อ่ะ ผมวัด ผมจะชี้ไปตรงนี้นะ นี่ ตอนนี้ขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ดจุดหก
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสอง
นะ ก็คือมันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ
ว่าหัวคมคม
Legendary!
อ่ะ แรกเหรอ อืม โอ้โห
ถอยไป
ต้องหนีอะ ผมว่าเวลาตอนกด skill เนี่ย มันยังกดยากอยู่นะครับ เพราะว่าจอมันมีขนาดที่ใหญ่ด้วยนะครับ คือถ้าจอสัก แปด นิ้วเนี่ยกำลังดีเลยนะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
เหมาะแก่การเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ครับผมได้มาตอน แปด เดือน แปด นะ ก็ราคาดีนะครับ แปดพัน กว่าบาทนะครับ
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลาย
แปดพันสองร้อยนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปเนาะ ใครอยากติดตามโปรก็มาติดตามได้ที่เพจด้านล่างเลยนะครับ จะมีแจ้งโปรพวก อ่า มือถือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่ผมรีวิวนะครับ ก็จะมีแจ้งโปรในเพจนั้นนะครับ ก็ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอตอนนี้เลยนะ
หาความสุขคือการมีจุด
อ่า หรือว่าจะเข้า ไลน์ Open Chat นี้ก็ได้นะครับ
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
นี่ เฮ้ย เฮ้ยแวนแวนนี่
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์
กำลังไป
นี่โอ้โหเต็มเต็ม
Dominating.
นี่โดน
Down.
แม่นอยู่นะ
Have defeated an enemy. Your team has destroyed.
มันยังไม่ถูกทำลายแค่เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
มา ยูลูเมียจะโดนไหมอุ้ยมีบัตเตอร์ไฟมา
You have defeated an enemy.
อุ้ย หนีหนีหนี นี่โอ้
You have been
ป้อมเลนมังกร
โดน
defeated.
ของเราถูกโจมตี
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า การสื่อสารควรจะเกิดขึ้น จากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ้าวซูมไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
อ้าว เกมบั๊ก นะต้องทำใหม่
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
Ultimate. Double kill.
ทาร่าศัตรูเหลือน้อยแล้ว
พร้อมเสมอ
ถอยได้เลย
มาผมปิดป้อมเลยจบจบแล้วนะ
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
ไอตัวนี้ตายไปแล้ว ไอตัวมังกรน้อยตายนะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าเมื่อกี้ถ้ามังกรน้อยไม่ตายเราจบได้นะครับ โอเค จบแล้ว จบนะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
จบไหม
super creep จะถูกปล่อย
Your team
โอเค จบไปแล้วนะครับ สำหรับด่าน ห้า วี ห้า นะครับ ก็เล่นได้แบบชิลๆ สบายๆ นะ
Victory.
เดี๋ยวเราไปดู สิบ วี สิบ กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สิบได้ไหมฮะ สิบเถอะ โอ้โห ไม่ได้ถึง สิบ โอเค ผมขอเอาไอรีบเล่นดูหน่อยละกันนะ โอเคครับ มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ก็คืออันนี้เป็นโหมด สิบ สิบ นะครับ ก็จะออกไอเทมได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็สกิลก็จะโดนปรับแต่งไปนะครับ อันนี้โกงจาก
蝶一つ
อ่ะ
飛べども飛べども。
รวมตัว
เนี่ย อืม
First blood.
人道を守ること、これは我が責務、そして信念なり。
An enemy has been defeated. Double kill.
อุ้ยเกือบตาย
You have defeated an enemy.
เนี่ยโอ้โห skill สองมัน cooldown เร็วมากนะ ผมไม่เคยเล่นไอริในโหมดนี้เลยนะครับ ดีนะที่มีแต้มอัพนะ คือโหมดนี้เนี่ย skill อะไรมันจะแบบอลังการมากนะครับ
忍びであれば。
ต้องรอดูตอน fight แบบใหญ่ๆนะครับ
転生。
โอ้ อือหือ อุ้ย เอ้า โอเมนมา ตายเลย นี่ อืม เอ้า โอเคครับ อันนี้เป็นตาใหม่นะ เพราะว่าเมื่อกี้ อ่า ผมเล่นไปกลางเกมแล้วเสียงมันไม่ออกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเครื่องนะ เป็นเกี่ยวกับระบบที่ผมเอาขึ้นจอเองนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill. Double kill.
บอทปะ หรือว่าผมแพ้หลายตาจนเจอบอท
Ultimate.
สิบ สิบ ก็คือเล่นได้สบายๆนะครับ
Triple kill.
ตอนบวกอะไรก็คือลื่นนะครับ ไปได้ทุกโหมดนะครับ
An enemy has been defeated.
忍びであれば
Legendary.
誰しも秘密を。
Double kill. Onslaught. Double kill. Triple kill. Ultimate. An ally has been defeated. Enemy double kill. Double kill. Legendary.
蝶一つ。飛べども飛べども石原も。
Onslaught. Legendary. Legendary. Double kill. Triple
อืม ผมว่าน่าจะเจอบอทนะ คือแบบคิวรัวๆ
Bloodbath. Ultimate.
ทำไมผมไม่ได้คิวเลยอะ เกมจะจบแล้ว ขนาดนี้โหมดสิบ สิบนะครับ
Destroyed a tower. Team has destroyed a tower. Dominating. Legendary. Double kill. Triple kill.
เดี๋ยวอีกเกมนึงนะครับผมแถมด่านฮุกวอลให้ดูนะครับ น่าจะเล่นได้นะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย ด่านฮุกวอลนะ ใครสนใจ Xiaomi Pad 6 นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ ผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้แล้วนะครับ เป็นช่องทางออนไลน์นะ ก็คือช่องทางเดียวกับที่ผมสั่งเลยนะครับ
Double kill.
確かにもらい受けた。
Triple kill. An ally has been defeated. Legendary. Double kill. Your team has destroyed a tower.
その首、確かにもらい受けた。
Legendary. Triple kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอา
Quad kill. Shut down. Mega kill. Your team has destroyed a tower. Legendary. An enemy has been defeated. Legendary. Tower. An ally has been defeated. Legendary. Double kill. Legendary. Double kill. Onslaught.
อ่ะ เมื่อกี้มี ห้าสิบห้า เอ พี เอส นะ สงสัยน่าจะทนเอฟเฟกต์ไม่ไหวนะครับ อ่า ก็มีให้เห็นแค่แป๊บเดียวนะครับ ห้าสิบห้า เอ พี เอส มาครับ เดี๋ยวแถมฮุกวอลให้เกมหนึ่งนะครับ มาแล้วนะ ฮุกวอล ต้องมายืนตรงนี้นะครับ ก็ดึง เอ้า ไม่มา คืออะไรมันใช้สกิลแล้วมันจะไม่มาหรอ
First blood. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
โอ้ย
An enemy has been defeated. Shut down. You have been defeated.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Shut down. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill! You have been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill! An ally has been defeated.
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
You have defeated an enemy. Enemy double kill. You have been defeated. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
โอเค จบแล้วนะครับสำหรับ hook wall นะ ก็คือตอนผมโดน hook ดึงไปเนี่ย มีจังหวะหนึ่งนะครับที่ เอ พี เอส ตกนะครับ แต่ก็ map ทั่วไปอะไรก็ไม่มีนะครับ map ห้าห้า map สิบ สิบ นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ สามารถเล่นได้แบบลื่นๆนะครับ แล้วก็มีแค่ map สิบ สิบ นะครับ ที่ตอนจะจบเกมเนี่ย เอ พี เอส มันตกไปเหลือ ห้าสิบห้า นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันไฟน่าจะหนักน่าดูนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Xiaomi Pad ห้า นะครับ อยากให้ผม test เกมอะไรเป็นเกมต่อไปก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครจะซื้อเครื่องนี้นะครับ ตามหน้าร้านก็มีขายนะ แล้วก็ใครจะซื้อออนไลน์นะครับ ก็จะได้พวกโค้ดส่วนลดอะไรกันไปนะครับ สามารถจิ้มลิงก์ร้านออนไลน์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ผมแปะไว้ให้นะ เป็นร้านจาก Lazada นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ ก็เป็นร้านเดียวกับที่ผมสั่งมาเลยนะครับ ตัวนี้ใครซื้อในวันโปรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เก้า เดือน เก้า สิบ เดือน สิบ อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการลดราคากันไปนะครับ ก็อาจจะเหลือประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะครับ เก้าพัน กลางๆ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะครับ เป็นแท็บเล็ตที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปการเล่นเกม ก็สเปคดีที่สุดในงบหมื่นนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการเล่น ROV กับ Xiaomi Pad 6 นะครับครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเค คลิปนี้ก็ง่วงนอนมากแล้วนะ โอเคครับผม ไปนะครับ